สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK นำเสนอรถครอบครัวอเนกประสงค์ให้ท่านรับชมกันนะคะ TOYOTA FORTUNER 2.7 Auto ค่ะ รถปี 06 นะคะ คันนี้ราคา 219,000 บาท เครื่องเบนซิน LPG ค่ะ ใช้งานได้ 2 ระบบเลยนะคะ 4 Wheel ด้วยนะคะ ถังโดนัทอยู่ใต้ท้องค่ะ แก๊สยังไม่ลงเล่มนะคะ เกียร์ออโต้ ขับขี่สบายค่ะ เปลี่ยนปกติ ภายในเดิมๆ โรงงาน เบาะหนัง แอร์เย็น หน้าหลังเย็นฉ่ำสบายตลอดทั้งคันเลยนะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ กุญแจรีโมทนะคะ สีภายนอกไม่ค่อยสวยค่ะ มีงานเก็บสีบางชิ้น ล้อแม็ก ยางปี 2023 เครื่องเกียร์ ช่วงล่างดีค่ะ รถขับใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เอกสารต่างๆ มีครบ ภาษี 67 รถมือเดียวป้ายแดงค่ะ สนใจดูรถยนต์คันนี้นะคะ ได้แถวนนทบุรีซอยไทรม้านะคะ 219,000 บาท ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป และควรเดินทางไปดูก่อนตัดสินใจค่ะ รถมีตำหนิตามรูปนะคะ ดูรูปเบื้องต้นเพื่อเป็นการตัดสินใจกันก่อนค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลให้รับชมนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ